สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้มากับเล่มนี้ค่ะ ควบคุมอารมณ์ได้เป็นนายชีวิตนะคะ เขียนโดยซ่งเสี่ยวตงค่ะ แปลโดยกัญญารัตน์จิราสวัสดิ์นะคะ เล่มนี้จากสำนักพิมพ์เชนพลัสค่ะ เล่มนี้นะคะถือได้ว่าเป็นสุดยอดหนังสือขายดีจากประเทศจีนค่ะ ที่เขียนโดยอาจารย์ที่สอนวิชาจิตวิทยาแห่งความสุขนะคะ ในบ้านเราเนี่ยก็ขายดีไม่แพ้กันค่ะ เพราะตอนนี้พิมพ์เข้าไปครั้งที่เจ็ดแล้วค่ะ และอย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ว่าคนที่มี อี คิว ดี เนี่ยหรือคนที่สามารถควบคุมอารมณ์ได้นั้นเนี่ยคนจีนเขาบอกว่าถือว่าเก่งกล้าสามารถกว่าแม่ทัพที่ยกทัพยึดเมืองได้เลยล่ะค่ะ และคนแบบนี้ล่ะนะคะ ที่จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากกว่าคนที่ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ได้ค่ะ เล่มนี้นะคะเขาบอกวิธีการควบคุมอารมณ์ไว้ด้วยกัน หก ข้อหลักๆค่ะ มีดังต่อไปนี้นะคะ ข้อแรกค่ะให้เราเนี่ยออกห่างจากรูปแบบความคิดเชิงลบค่ะ อย่างเช่น เลิกแนวคิดสมบูรณ์แบบนิยมนะคะ ไม่ต้องเป็น Perfectionist มากก็ได้ค่ะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องกังวลนะคะ หรืออย่าตั้งเงื่อนไขที่เราจะต้องติดอยู่ในกรอบ เพราะมันทำให้พลังงานดีๆในตัวเองเนี่ยลดลงค่ะ ข้อที่สอง จงรับมือกับความขัดแย้งด้วยการใช้การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ไม่ว่าจะขัดแย้งกับตัวเองหรือคนอื่นการพูดจาด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลเนี่ยมันจะช่วยทำให้สถานการณ์ดีขึ้นค่ะ หรือการที่เราใช้คำพูดปลอบใจตัวเองเพื่อให้ตัวเองมีพลังแบบนี้เป็นต้นนะคะ ข้อที่สามจงใช้ความดีอย่างมีหลักการและเหตุผลค่ะ เช่น รู้จักปฏิเสธเมื่อเจอคำขอที่มันไม่สมเหตุสมผลนะคะ หรือกล้าที่จะถูกเกลียดนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ เปลี่ยนความเครียดให้เป็นแรงกระตุ้นด้วยวิธีการจัดการเวลา จัดการพลัง แล้วก็จัดการเป้าหมายค่ะ ข้อที่ห้า สร้างแรงจูงใจให้กับตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปสงสัยในตัวเองค่ะ เพราะการสงสัยในตัวเองเนี่ยมันคือแรงต้านที่มีพลังมากที่สุดนะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าให้ความทะเยอทะยานแบบผิดๆเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อการพักผ่อนของตัวเองนะคะ เพราะว่าเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญและก็ส่งผลต่ออารมณ์มากที่สุดค่ะ ข้อที่หกค่ะ จงหาวิธีที่จะสลายอารมณ์เชิงลบของตัวเองให้ได้ เช่น การแหย่ตัวเองให้มีอารมณ์ดีนะคะ การแซวตัวเองบ้าง การที่ไม่ต้องไปยึดถือเรื่องของความสมบูรณ์แบบอย่างนี้เป็นต้นนะคะ การทำแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้ร่างกายและจิตใจของเราเนี่ยมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ และมีผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านนะคะ บอกเอาไว้ว่าการทำสมาธิก็จะทำให้ร่างกายและจิตใจของเราเกิดพลังได้ไม่แพ้กันค่ะ ในเล่มนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยยังมีรายละเอียดในแต่ละเรื่องอีกเยอะทีเดียวค่ะ ที่รับรองว่าถ้าได้อ่านนะคะ จะช่วยให้เราสามารถจัดการอารมณ์ได้ดีขึ้น ไม่โทษตัวเอง และมีวิธีคิดที่จะทำให้เรามีความสุขขึ้นอีกหลายสเต็ปทีเดียวค่ะ จากงานวิจัยนะคะเขาพบว่าคนที่ใช้อารมณ์มากกว่าความสามารถนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ดังนั้นนะคะอย่าปล่อยให้อารมณ์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่หลุดการควบคุมเนี่ยมาทำลายความพยายาม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเรานะคะ ถ้าไม่อยากเสียโอกาสดีๆ หรือปล่อยให้โอกาสที่เราจะเจริญเติบโตเนี่ยได้หลุดลอยไป ก็ต้องหาวิธีควบคุมอารมณ์ของเราให้ได้ค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ